เอาแล้วครับกราบสวัสดีผู้ชมด้วยครับที่ผมระบายทีวีในเกม Roblox ที่อยู่ใน map Alone นะครับผมจะเล่น map แนว Alone ทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะเล่นแบบแนว Alone ทั้งหมด ผมเลือกมา4 map นะ4 map โอเคนะผู้ชมโอเคนะถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเล่น map แรกเลย โอเค map ต่อไป โอเคตอนนี้ผมเข้ามาใน map เรียบร้อยน่าจะเป็น เชี่ยอะไรวะนั่นอ่ะ คนแต่งตัวเป็น emo เหรอนั่นคือ emo เหรอผู้ชม นั่นคือ emo แน่นอนผู้ชมอย่าไปคุยกับเขาผู้ชม อย่าไปคุยกับเขาอย่าไปคุยกับเขาครับ เจอคนแต่งตัวสไตล์นี้อย่าไปคุยกับเขาครับ emo แน่นอนครับผู้ชมไปถึง บริษัท เมื่อกี้อะไรวะ มีดาบด้วยเหรออันนี้เป็นลานประลองโอเคลานประลอง โอเคนี่ก็เป็นร้านขายของ นี่มันร้านขายเสื้อนี่หว่าไม่เห็นมีข้าวให้กูกินเลย กูอยากกินข้าวมีสเก็ตบอร์ดลานสเก็ตบอร์ด ชืบ ชืบ ชืบสเก็ตบอร์ดมันขยับโอเคมันขยับได้ไหมเนี่ยนอกจากเดินวนไปวนมาเนี่ย มันวนไปวนมาผู้ชม โอเคก็มา map ต่อไป All Alone โอเคตอนนี้ก็เข้ามาใน map เรียบร้อยมันมีให้เลยแถวบ้างเนี่ย เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยเหรอ มีเก้าอี้อยู่หนึ่งอันมีอยู่หนึ่งตัวไฮไอ้ลกใจ เชี่ยอะไรมานั่นอ่ะ เชี่ย เฮ้ย เชี่ยอะไรมานั่นอ่ะ เฮ้ย ไอ้เกมผีเหรอกูไม่ไหวนะ เอ้า มี เชี่ยไปนั่นนะไอ้ทำกูตก บริษัท ลบแก ลบแก มีที่นอนผุดขึ้นมาตรงนี้ผู้ชม แล้วก็มีตุ๊กตาหัวขาด เอ้า กูไปแล้วกูไปได้ใช่ไหม